สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ปะกันทำแล้วนะครับกับช่อง บ้านเฮาเอาม่วนครับผม วันนี้ผมจะปามากินน้ำพริกบะเขือส้มนะครับเป็นอาหารของทางภาคเหนือนะครับอันนี้สูตรมาจาก ปู่ย่าตายายของผมเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรา มากินข้าวด้วยกันนะครับ มาครับผม น้ำพริกบะเขือส้ม กินกับแคบหมูครับกรอบๆ ใครกำลังกินข้าวบัดลำนะครับ กำลังกินข้าวแรงอยู่มากินข้าวด้วยกันครับผม ผักกับนี่เปลือะนะครับ ผัก ต้นหอมผักป้อม ผัก ชีลาวแคบหมู มะเขือมะแตงนะครับ ลำครับลำ ลำขนาด มาครับเพื่อนๆ สูตรอันนี้สูตรพ่อผมเลยนะครับเนี่ย ทำเองกับมือครับเนี่ยทำเองกับมือเลย กินข้าวบันลำผอมนี่นะครับมาดูผมกินนะครับ แซ่บ กินน้ำพริกเหนือแล้วคิดถึง ท้องไร่ท้องนาแถวบ้านนะครับ อืม โอ่งเขาลงควายน้อย อืม กินกับแค่หมูกรอบๆนะ ทอดสดๆเลย ทอดใหม่ๆเลยวันนี้ครับ ใครอยากรู้มัน ล้ำขนาดไหนนะครับ ไปดูคลิปวิธีทำที่ผมทำให้ได้นะครับ มีคลิปวิธีทำตัวครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง คนตั้งเหนือ วัยรุ่น หรือคน ทุกภาคนะครับ อยากลองทำดู ว่ามันลำขนาดไหน ไปลองทำดูครับ ใช้งบน้อยนะครับ ในยุคเศรษฐกิจโควิดนะครับ หมดแล้วครับ หมดเข้าสองห่อแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว ใครที่ยังบ่รู้วิธีทำ หรืออยากรู้ อยากลองทำ อยากรู้มันลำขนาดไหน ลองไปทำดูได้ครับ ติดตามที่ช่อง บ้านเฮาเอาม่วน สืบสานวัฒนธรรมภาคเหนือ วันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ